สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครู Apichat Toungnum สอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เรามาดูกันในเรื่องของเส้นเวลา เส้นเวลาเนี่ยภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่า timeline timeline ก็คือ time แปลว่าเวลา line คือเส้นนะแปลตรงตัวเส้นเวลา เส้นเวลาคือเส้นที่แสดงเวลาแล้วก็เหตุการณ์ตามลำดับของเวลานะครับ เนื่องจากเราเรียงจากอดีตนะจากอดีตนะครับไปถึงปัจจุบันนะครับ อดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะไล่มาเรื่อยๆ ตามช่วงลำดับเวลา ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะแสดงด้วยปีนะครับ ปีก็คือศักราชนะระบุไว้ว่าเป็นศักราชที่เท่าไหร่นะครับ โดยใช้เส้นเวลาเนี่ยเอามาแสดงนะโดยเราก็จะระบุเหตุการณ์นะครับเข้าไป เช่นว่าในปีนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเป็นพศ อย่างเช่นพศ 2475 เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะอันนี้ตัวอย่างนะครับ อันนี้คือการเขียนเส้นเวลาโดยใช้ปีเรียงกันนะฮะเป็นเรียงกันปีต่อปีเลยนะครับ ก็จะไล่ไปเนี่ย2515นะครับ 2516 2517 2518 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เขาก็จะระบุนะในตัวอย่างอันนี้เป็นลำดับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนในตัวอย่างในหนังสือนะครับ ซึ่งบางปีเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์สำคัญ แต่บางปีมันก็ไม่มีเหตุการณ์สำคัญนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไล่เหตุการณ์มานะครับ โดยที่ระบุเฉพาะเหตุการณ์สำคัญนะส่วนปีที่ไม่มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเป็นพิเศษเขาก็จะไม่โยงเส้นออกมาเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับกับอีกแบบหนึ่งนะฮะทำเป็นช่วงระยะเวลานะครับไม่เรียงปี ก็คือเป็นช่วงอันนี้ทีละ 2510 ถึง 2515 เป็นทีละ 5 ปีนะครับ 2515 ถึง 2520 ก็เป็นช่วงเวลาทีละ 5 ปีเหมือนกัน แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างเช่นปี 2512 ชุมชนถูกน้ำท่วมนาข้าวแบบนี้ มันเกิดอยู่ในช่วงระหว่าง 2510 ถึง 2515 เขาก็โยงเส้นออกมาจากช่วงนั้นนะครับอย่างอันนี้ เกิดปี 2525 ก็ตรงปีอันนี้เขาก็โยงเส้นออกมาจากเลขปีนั้นนะครับ แล้วก็ 2527 นะครับ ชาวนาชาวสวนนำที่ดินมาปลูกสร้างหอพัก อยู่ระหว่าง 2525 กับ 2530 เขาก็โยงเส้นออกมาจากระหว่าง 2525 กับ 2530 เป็น 2527 นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกนะครับ เขียนเส้นเวลานะครูจะให้ตัวอย่างมาเนี่ยไม่เหมือนกับในใบงานของนักเรียนนะในใบงานของนักเรียนก็นักเรียนก็ลองไปเขียนกันดูนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลประวัติของโรงเรียนวัดบ่อนะนักเรียนเรียนโรงเรียนวัดบ่อนักเรียนน่าจะรู้ประวัติกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวครูจะเอาข้อมูลนี้นะครับ มาสอนวิธีการเขียนนะเอาเรามาดูกันว่าประวัติโรงเรียนวัดบ่อเราเกิดมาตั้งไหนอุ้ยนี่มาดูเลย ปี 2440 นักเรียนเกิดหรือยังนะฮะบางคนนี่คุณพ่อยังไม่เกิดเลยนะคุณปู่ <laughs> ยังไม่เกิดดีนะ2440เนี่ยบางคนปู่บางคนยังไม่เกิดเลยนะครับอันนี้เพราะว่าโรงเรียนเราตั้งมากี่ปีละนะ2440นะปีปัจจุบันปีเท่าไหร่ปีปัจจุบันปี 2564นะครับ 2564เราก็เอามาลบด้วยปีที่ตั้งโรงเรียนวัดบ่อ 2440นะหาอายุว่ากี่ปีละนะครับ4ลบ0ได้4 6ลบ4เหลือ2นะ24ปีเปล่าไม่ใช่5ลบ4เหลือ1 2ลบ2เหลือ0ไม่ต้องใส่เนี่ย124ปีแล้วครับโรงเรียนวัดบ่อเก่าแก่เนาะทีนี้มาดูข้อมูลเรานะครับพ.ศ. 2440นะเปิดทำการโรงเรียนวัดบ่อนะครับแล้วก็พ.ศ. 2472 เปิดสอนอนุบาลถึงป.4 นะครับ ชื่อแรกเนี่ยชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลปากเกร็ด1วัดบ่อ ตอนที่เปิดทำการเนี่ยยังไม่มีตึกเรียนนะยังไม่มีตึกเรียน เราใช้ศาลาการประเรียนเนี่ยที่วัดบ่อเนี่ยนะครับ ที่ในวัดเนี่ยเป็นที่เรียนก่อน แล้วก็เอามาสอนเขียนอ่านนะสอนอะไรต่างๆนะครับ ยังไม่มีโรงเรียนแบบเราที่เราอยู่ตรงปัจจุบันนะแล้วก็ต่อมาก็เปิดสอนเป็นอนุบาลถึงป.4 นะครับ โรงเรียนประชาบาลตำบลปากเกร็ดต่อมานะครับ ปีพ.ศ. 2473 ก็มีการสร้างอาคารเรียนนะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่มีอาคารเรียนนะครับ ใช้ศาลาการประเรียนที่วัดเป็นที่เรียนของนักเรียนนะครับ แล้วก็พอมีการสร้างอาคารเรียนเนี่ยตรงที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็เป็นอาคารไม้นะพอถึงพ.ศ.
2492 นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดบ่อนันทวิทยานะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ พระครูนันทมุนีนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ่อ ในขณะนั้น ต่อมานะครับพ.ศ. 2496 ก็มีการซ่อมแซมอาคารเรียนนะครับที่เป็นอาคารไม้เนี่ย นะครับ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงภายในโรงเรียนเกิดขึ้น ต่อมาพ.ศ. 2501 นะครับ เป็นโรงเรียนทดลองการบริหารส่วนท้องถิ่นสุขาภิบาลจังหวัดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีเทศบาลนะครับ เทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ยยังไม่มีเขาเรียกว่าเป็นสุขาภิบาลนะครับ ต่อมาจะพัฒนาเป็นเทศบาลอีกทีนึง ถ้านักเรียนเห็นตึกที่อยู่ตรงหัวถนนนะตรงที่ปัจจุบันเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างพวกสีพวกอะไรเนี่ย ตรงที่อยู่ข้างๆตรงทางขึ้นบันไดสะพาน พระรามสี่นะครับ ตรงนั้นก็เคยเป็นตึกสุขาภิบาลมาก่อนนะ มันมีอยู่ข้างบนถ้านักเรียนสังเกตนะครับ ด้านบนเขาจะเขียนว่าสุขาภิบาลนะครับ เป็นตัวที่ตัวนูนนะตัวนูนที่มันขึ้นมาจากบนตึกอะนะถ้านักเรียนสังเกตดูก็เห็นนะครับ ต่อมาพ.ศ. 2553 นะครับ โรงเรียนวัดบ่อเราก็จะเข้ามาอยู่ในสังกัดของเทศบาลนครปากเกร็ดเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดบ่อนันทวิทยานครปากเกร็ด1นะฮะ ก็ใช้ชื่อนี้มาถึงปัจจุบันนะครับ คือสมัยก่อนเนี้ยโรงเรียนเราจะอยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มีการย้ายสังกัดนะมาเข้า กระทรวงมหาดไทยแทนนะครับ อยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ ก็จะเป็นคนละสังกัดกับของเดิมนะฮะ ที่นักเรียนได้งบประมาณไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะเป็น เงินอุดหนุนมาจากทางเทศบาลนะครับเป็นภาษีจาก คุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนที่จ่ายไป ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันก็วนกลับมาเป็นค่าเล่าเรียนเป็น อุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆนะที่เทศบาลนำภาษีเอามาให้เป็นการจัดการศึกษาของคนในชุมชนปากเกร็ดนะครับ ทีนี้เราจะเอาข้อมูลพวกนี้นะครับ มาดูกันว่า เราจะเขียนเป็นเส้นเวลาหรือไทม์ไลน์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นักเรียนน่าจะใช้ไม้บรรทัดมากกว่าเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวครู ใช้มือขีดได้ตรงพอสมควรนะครับ แต่นักเรียนถ้ามือยังไม่เที่ยงก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ เราจะเริ่มกันที่ปีพศ 2000 อันนี้ครูก็เขียนขึ้นมานะครับ เป็นเส้นเวลาตั้งแต่ช่วงปี 2500 2440 ถึงพศ 2560 นะฮะ เป็นช่วงเวลาแต่ละช่วงเนี่ยกิน ระยะเวลา 10 ปีนะฮะเป็นช่วงละ 10 ปี ทีนี้เมื่อเขียนเส้นเวลาขึ้นมาแล้วเราใส่พศเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ใส่เหตุการณ์ไป โดยที่ว่าเราจะนะครับใช้ คำที่เป็น keyword นะครับ หรือคำสำคัญเนี่ย เราก็ดึงออกมาจากตัวเหตุการณ์นะครับ เราไม่ต้องลอกหมดนะฮะก็คือเอาคำสำคัญที่มันระบุเหตุการณ์ เช่นนะครับ เปิดนะ2440 เปิด โรงเรียนวัดบ่อนี่นะครับพศ 2472 นะครับ ตั้งชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลปากเกร็ด1วัดบ่อนะครับ นี่ก็สั้นๆนะ2473 ก็ สร้างอาคารเรียนนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นนะฮะ เรียนวัดบ่อนันทวิทยานะครับซ่อมแซมอาคารนะครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนทดลองสุขาภิบาล จังหวัด นะครับ 2553 นะครับ ก็มาเปลี่ยนชื่อนะครับ นี่ก็เข้าสังกัด เทศบาลนี่ เปลี่ยนชื่อนะเป็นโรงเรียนวัดบ่ออนันทวิทยานครปากเกร็ด1นะพวกนี้คือคำสำคัญนะครับ ที่เราจะเลือกเอามาใส่ในไทม์ไลน์ของเรา เราไม่ต้องลอกหมดนะ ทีนี้มาดู ใช้สีอะไรดี 2440 นะครับ แล้วก็โยงเส้นขึ้นมานะครับ โยงเส้นขึ้นมา ชื่อนะเราจะใส่วงกลมก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนอยากวาดเป็นดาวก็ได้นะครับแล้วแต่จินตนาการ แล้วเขียนอะไรนะครับ เปิดทำการนะทจุดสจุด2440เปิด โรงเรียนย่อได้รอรอ วัดบ่อ นี่ นะโยงเส้นขึ้นหน่อย ให้มัน ตีกรอบให้มันหน่อย ตีกรอบหน่อย นี่ได้ละอันแรก ต่อไปนะครับพศ2472 2472อยู่ตรงไหน24 50 60 70 80แสดง72อยู่ตรงระหว่างอันนี้ครูเปลี่ยนสีบ้าง นักเรียนเอาสีไม้เขียนก็ได้นะครับถ้ามองเห็น 2472นะเราก็โยงเส้นมาทีนี้ครูเบื่อไม่อยากโยงข้างบนโยงข้างล่างก็ได้ นะครับ ไม่ต้องไปอยู่ข้างบนอย่างเดียวนะฮะ72ลงมาเขียนพจุดสจุด2472นะครับเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ใส่ปีละเกิดเหตุการณ์ นะครับ ตั้งชื่อว่า ประชาบาล นะครับ ตำบล ปากเกร็ด 1วัดบ่อ นี่ อยากวงกลมบ้างวงกลม นี่ เหตุการณ์ที่2ละ ต่อไป เหตุการณ์ที่3นะครับ เกิดขึ้นในปี 2492ข้าม 80 ไปถึง 90 ขึ้นไป 92 ไปโยงข้างบน นะครับ พศ 2492 เปลี่ยนชื่อ เป็น โรงเรียน วัดบ่อ วงเล็บ นันทวิทยา นะครับ ต่อไป เหตุการณ์ต่อไปนะครับ2496 2496ใกล้ๆกัน ของเอียงก็ได้ พจุดสจุด2496เขียนไม่ค่อยติด ซ่อมแซมอาคาร ต่อไปพศอะไรอีกดี 2501 นะครับ 2501 พศ 2501 เกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นรอรอทดลอง สุขาภิบาล จังหวัด ต่อไป พศ 2553 นะประมาณนี้ จุดสจุด2553 นะครับ เข้าสังกัดเทศบาลนะครับ เปลี่ยนชื่อ เป็น โรงเรียน วัดบ่อ นันทวิทยา นครปากเกร็ด 51ที่ไม่พอ นะครับ อันนี้เราก็จะได้ไทม์ไลน์ของโรงเรียนวัดบ่อขึ้นมาแล้วนะนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนไปฝึกทำกันดูว่า ของนักเรียนเนี่ยที่นักเรียนได้เป็นเรื่องของท้องถิ่นนะครับ ก็จะเป็นยังไงว่าปากเกร็ดเรามีความเป็นมายังไงนะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจทำแล้วก็ฝึกทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ